ที่ยืนอยู่นี่ต้นไม้ใช่ไหมคะ อ๋อ โอเค
นึกว่าผีดิบอะครับ
ฮัลโหล
พร้อมยังนักมวย สามสี่ แอ เอ ฮิว แอ ฮิว แอ
เอากระซังเซมา
ฮะ
เอากระปุกเซมา
ฮะ
เอากระปุ๋ยเสกมา
อ๋อ พูดช้าๆก็ได้
เมื่อกี้เสียงจริงหรือทำเอฟเฟกต์อะ
ปุ๋ยเวก้าใช้แล้วดี พืชผลโตเร็ว อย่างที่เห็นยืนอยู่นะคะ และก็แข็งแรง จบแล้วครับผม
โอเค ปรบมือให้สีฟ้าหน่อยค่ะ